แดงตลกมากก็ว่าอยู่ สวัสดีในบ้านแดง สวัสดีในบ้านน้ำเงิน สวัสดีในจิ๊กจอกด้วยนะคะพรมสวัสดีจ้า บ้านแดงขึ้นยังอ่ะ โอเคขึ้นแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คนแรกป้าแม่ดีค่ะแม่หวัดดีค่ะหวัดดีจ้าน้องศูนย์ศูนย์สองหวัดดีจ้าสวัสดีจ้ากีตาร์ชิกรีใครอีกอ่ะ อ่าอะไรอ่ะ แบลมากวันนี้ เออเลิศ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  แม่วันนี้หน้างามมาก พี่วาสวัสดีค่ะ คุโรมิสกินลีฟู ชอบจริงเหรอเสื้อเออชอบเสื้อตัวนี้ใส่บ่อยมาก คุณคือใครพี่เบลจะถึงเวลาย้ายเล่มกลุ่มหรือยังวักพี่ว่าสวัสดีค่ะ วันนี้แอบหลวยสู้อ่ะสวัสดีในบ้านแดงด้วยดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่กำลังดูไลฟ์เก่าเลยใช่ไหม เมื่อวานไลฟ์สามสี่ชั่วโมงคนโดสองคนโคตรเอ้ยเมื่อวานคนโดสามคนนี่ว่าไม่ใช่สองคน เมื่อวานคนโดสามคนท้วนโคตรเลิศเลย เมื่อวานคนโดสามคนท้วน วันนี้คนโดจะกี่คนนะเมื่อวานสามคนวันนี้จะกี่คนนะ เมื่อวานสามคนท้วน ยอดโดหนึ่งร้อยบาทท้วน วันนี้จะกี่คนนะ เมื่อวานคนโดสามคนท้วน คนสวยผอมลงเยอะมาก ประมาณสิบแปดชั้นค่ะ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบแปดชั้นค่ะ ลงลิฟต์มาสิบแปดชั้น ลงจิ๊บจุ่มอาญาในบ้านแดงแล้ว ลงลิฟต์มาประมาณสิบแปดชั้นค่ะทุกคน เมื่อวานลงลิฟต์มาประมาณสิบแปดชั้นนะคะทุกคน ดอลลี่ฉ่ำมากเลิศดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดี supporter ในบ้านแดง supporter ในบ้านน้ำเงินด้วยจึงมากกลับบ้านกลับช่องบ้างกลับแล้วสวยมากจ้ะพี่ว่าคุณคือใครครับรักพี่ว่าสวัสดีในบ้านน้ำเงินสวัสดีในบ้านแดงบ้านน้ำเงินเข้ามาแล้วฝากรัวใจให้กันหน่อยไม่ต้องรัวใจกดใจให้กันหน่อย ใครอะไรใครเป็นหมูกระทะได้อะไรอ่ะโดเป็นหมูกระทะได้ไหมครับไม่ได้ต้องโดเป็นเลินงูนให้วาวาไปกินหมูกระทะได้ค่ะพี่เมล ลิฟจะล้างคูงไหมการกุศลต้นปีคนใช้เงินเยอะหรอลงคลิปจุ่มมายังลงแล้วนะอ่ะทุกคนรัวใจใน TikTok กันหน่อยนะสองหมื่นใจเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเอ้ยแต่ก่อนจะเริ่มเล่นวันนี้จะมีจุ่มไอ้นี่ด้วยนะ นี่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 วาวายังไม่มีจะกินอันนี้ซาต้าโอเค วันนี้หน้าเต็มมากใช่ไหมเออหน้าเต็มมากวันนี้หน้าเต็มมาก ชอบพี่วามากครับนะคะอ่ะทุกคนช่วยกันรัวใจนะรัวใจกันหน่อยนะคะสองหมื่นนะคะ โอ้ยเลอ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  กินข้าววันละมือมือละนิดเดียวนะคะทุกคน สวยรวยสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงเออก็ไม่มีอยู่จริงไง โอ้ยกาหน้าแปลกๆวันเนี้ย วันนี้แต่งหน้าเข้มไปปะ dolly eye ฉ่ำไปปะวันนี้ลองใช้ เหมือนเข้มไปนิดนึงเลยอ่ะ วันนี้ลองใช้อ๋ออายแชโดว์ใหม่หน้าเข้มไปนิดนึงว่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณของร้านฝุ่นด้วยนะคะขอบคุณนะ พี่ว่าผอมลื่นคุณหรือเปล่าครับดีแม่หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะหวัดดีในบ้านน้ำเงินหวัดดีในบ้านแดงหวัดดีใน TikTok ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกันรัวใจหน่อยนะผมร่วงไหมไม่ร่วงจ้า เดี๋ยวมันก็อ่อนเองแอบรวยนะวันนี้เข้มไปนิดเออเข้มไปนิดละแม่หวัดดีค่ะ วันนี้ทำวันนี้เขียน dolly eye ฉ่ำไปอ่ะเพราะว่าลองซื้อมาใช้อันใหม่มันเป็น ซื้ออันเนี้ย น่าจะฉ่ำไปนิดนึง ขอ blend ก่อน ยังไม่ได้ blend เลยลืม blend อ่ะทุกคนช่วยกันรัวใจหน่อยนะใน TikTok สองหมื่นจ้าเดี๋ยว